ในช่วงสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายนะครับ ประเทศไทยตอนนี้เริ่มเดินหน้าไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับ รัฐบาลเองก็อนุมัติให้มีการเปิดนะครับในหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กองค์กรใหญ่นะครับ ปัจจุบันก็เริ่มทยอยเปิดมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในมาตรการของการทยอยเปิดเหล่านี้นะครับ จึงจำเป็นจะต้องมีมาตรการในการป้องกันโควิดยังต้องเข้มข้นเหมือนเดิม เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในการตรวจจับป้องกันและปราบปรามป้องกันบุคคลที่ติดเชื้อเหล่านี้เนี่ยนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีตัวช่วยที่เรียกว่า Access Thermal Scan ซึ่งคุณสมบัติเด่นของตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับมีความโดดเด่นตรงที่ว่า นอกจากจะสามารถช่วยสกัดกั้นนะครับบุคคลที่มีเชื้อเข้าสู่นะครับภายในองค์กรแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่าไม่ใส่แมสนะครับหรืออุณหภูมิสูงเกินนะครับด้วยตัวเขาเอง ในขณะเดียวกันครับที่เมื่อใดก็ตามที่ตัวเครื่องเลยนะครับถูกต่อเชื่อมเข้ากับตัวระบบ network นะครับก็ยังสามารถที่จะออนไลน์ดูภาพผ่านมือถือได้ ระบบก็ยังสามารถแจ้งเตือนได้ด้วยตัวเขาเอง ซึ่งระบบตัวนี้สามารถทำงานได้แบบแบบ stand alone นะครับ โดยที่อาจจะไม่ต้องใช้เครื่องบันทึกเลยก็ได้นะครับ เหมาะกับหน้างานที่เป็นประเภทโรงพยาบาลนะครับ องค์กรใหญ่ๆ เช่น ห้างใหญ่ๆ บริษัทใหญ่ๆ อาคารใหญ่ๆ สำนักงานออฟฟิศใหญ่ๆ นะครับ ซึ่งเหมาะสมกับสินค้าตัวนี้มาก แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเอาสินค้าตัวนี้นะครับไปใช้กับเครื่องบันทึกนะครับ ก็จะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลที่มี ความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือระบบสามารถที่จะมีการสรุปนะครับ บุคคลที่เดินเข้าออกได้ ระบบสามารถสรุปในเรื่องของบุคคลที่ไม่ใส่แมสได้ ระบบสามารถสรุปในเรื่องบุคคลที่มีอุณหภูมิสูงเกินได้นะครับ วันแบบต่อวันมีระบบการรายงานแบบวันต่อวันได้เลย ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับยังสามารถที่จะมีการอ่านนะครับ ด้วยความเร็วที่มีความเร็วสูง โดยใช้เวลาสแกนเพียงแค่หนึ่งวิเท่านั้นเองก็สามารถที่จะมีการแจ้งเตือนได้เลยว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลต้องสงสัยหรือเป็นบุคคลปกติได้เลย ในขณะเดียวกันระบบการค้นหาเองนะครับบนระบบเครื่องบันทึกนี่นะครับ ก็ยังสามารถค้นหาได้ง่ายได้นะครับ ระบบแจ้งเตือนได้นะครับ ค้นหาได้ ค้นหาเป็นแบบรายวันได้นะครับ หรือจะค้นหาเป็นแบบรายเดือนก็ได้ การค้นหาสามารถแยกประเภทบุคคลได้ สามารถแยกกลุ่มได้ สามารถแยกบุคคล private ได้ บุคคล วี ไอ พี ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะค้นหาโดยการระบุลึกไปด้วยว่านะครับ ใส่แมสหรือไม่ใส่แมส คนที่มีอุณหภูมิสูง หรือคนที่มีอุณหภูมิปกติเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากจะช่วยทำให้เราสามารถสกรีนนะครับ บุคคลที่เป็นกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้แล้วนะครับ ยังมีตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถทำสถิติสรุปนะครับขึ้นมาได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยนะครับ อยู่ในสินค้าระบบ Access Thermal Scan ของระบบยี่ห้อ HiView นะครับสำหรับ พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจสินค้าประเภทนี้สามารถติดต่อนะครับกับเซลล์ HiView ได้ทุกสาขาทั่วประเทศแล้ววันนี้นะครับ ยังไงแล้วข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ทางเว็บไซต์ ไฮวิว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ ทางเพจนะครับทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ไฮวิว ซี ซี ที วี ดอท คอม นะครับนะครับขอบคุณครับผม